สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีครับเพื่อนๆครับ รายการพระเครื่องเรื่องง่ายๆ วันนี้ประจำวันที่ 5 สิงหาคมพุทธศักราช 2566 นะครับ วันนี้วันเสาร์เรากลับมาพบกันนะเสาร์อาทิตย์เรามานั่งคุยกัน 2 ทุ่มโดยประมาณ วันนี้ก็ช้าไปนิดนึงต้องขออภัยนะครับเพราะว่าวันนี้มัน บังเอิญมี การเรียนการสอนนะ มีลูกศิษย์เข้ามาขอเรียนรู้อยู่หนึ่งท่านนะครับแล้วก็กลับไปตอนประมาณ 4 โมงเย็นแล้วก็ผมก็ต้องหุงข้าวไปให้หมา2หม้อ2รอบ นะครับก็เลยช้าหน่อยเข้ามาทำภารกิจเสร็จก็ 2 ทุ่มแล้วก็เลยขอเวลาอาบน้ำแล้วก็ มีเวลาแชร์ความทรงจำนะให้เพื่อนๆได้ดูว่าเราเคยแชร์อะไรไว้ผมเคยเขียนเคยแสดงความรู้อะไรไว้ บางแชร์เนี่ยมันจะ11 ปีนะลองไปดูว่ามันไม่ใช่เพิ่งเริ่มแชร์ นะครับสวัสดีก็มีคำถามถามได้เหมือนเดิมนะเราก็เรื่องกับความรู้ความไม่รู้ ไม่รู้ รู้ยังไงไม่รู้ยังไงรู้ถูกหรือไม่ถูก มีความรู้รู้จริงหรือไม่จริง อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมานั่งคุยกันอะไรที่ไม่ใช่เดี๋ยวผมจะบอกว่าไม่ใช่ อะไรที่บอกว่าใช่ต้องอย่างเงี้ยมันใช่ นะ เราจะได้ไม่หลงทางไปกับเนื้อถูกพิมพ์ใช่ความเก่าได้รอยตัดตอกดีนะอันนั้นมันใช้ ในการนำพิสูจน์ไม่ได้ คือจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาของความรู้กับไม่รู้เนี่ยมันอยู่ที่ตรงนี้แหละ ปัญหาการเรียนพระเครื่องมันอยู่ตรงที่เรารู้หรือไม่รู้รู้จริงหรือไม่รู้จริง รู้จดรู้จำ รู้จัก หรือรู้จริงรู้จริงมันก็จะแยกไปอีกว่าเรารู้จริงเรื่องอะไรนะ ปัญหามันจะวนอยู่ตรงนี้แหละผมพูดอยู่ตรงนี้แหละและปัญหาที่ตามมาก็คือความไม่รู้เมื่อเราไม่รู้ว่าอะไรมันจริง อะไรคือสิ่งที่มันเป็นข้อบ่งชี้ ข้อบ่งชี้ว่าเอ้ยพระแท้ดูอย่างนี้แหละดูอย่างอื่นไม่ได้นะ เราไม่ยึดเนื้อไม่ยึดพิมพ์ไม่ยึดความเก่าไม่ยึดรอยตัดต่อ การที่เราไม่ยึดเนื้อไม่ยึดพิมพ์ไม่ยึดความตัดรอยตัดต่อเนี่ยเราจะค้นพบอยู่สิ่งหนึ่งก็คือเรียกว่ามาตรฐานพระเครื่องนะ มาตรฐานพระเครื่องมีประโยชน์อะไร ก็สามารถดูได้ชินดินผง พระพุทธรูปรูปหล่อโบราณนะเราก็จะสามารถนำมาตรฐานเนี้ยไปใช้ได้นะในการพิจารณาพระแท้ถ้าเราบอกว่า สิ่งที่ผมพูดถึงเนี่ยมันไม่ใช่มาตรฐานเนี่ย มัน ไม่ถูกแล้วมันเป็นมาตรฐานสามารถนำพิสูจน์ได้แล้วเราก็จะสามารถ ชี้ชัดวัดค่า มาตรฐานที่พระเครื่ององค์นั้นๆมีได้นะ วันนี้ก็หวังว่าวันนี้มี ลูกศิษย์ที่ถ้าไม่ประสงค์เอ่ยนามนะ ถ้าไม่ประสงค์เอ่ยนามอะไรอย่างเงี้ยแต่ท่านก็เล่นกับ ซื้อพระกับ วงการนะซื้อพระเป็นองค์หนึ่งเป็นล้านก็มี ตอนนี้ก็มีประเด็นเรื่องฟ้องร้องทางเหนืออยู่ ก็หลักล้านแหละพระที่ท่านเช่ามานะมีปัญหาอยู่ คืนไม่คืนนะ ก็เราฟ้องร้องกันอยู่ ดังนั้นเนี่ยปัญหาพวกนี้มันไม่จบ ก็คือเรื่องของความไม่รู้แล้วเราก็ไม่รู้ว่าใครถูกต้อง นะผมก็ เห็นใจท่านนะ คุณเชื่อไหมเวลาคนเรานี่นะเช่าพระแล้วเนี่ยเราก็คิดว่าเขารู้เราศรัทธาว่าเขารู้เรามั่นใจว่าเขารู้ ทีนี้พอเราไปเช่าพระเข้ามาเนี่ย แล้วพอเราเอาไปถามอีกส่วนหนึ่งอีกหน่วยหนึ่งอีกคนหนึ่งอีกองค์กรหนึ่ง มันคำตอบมันคนละเรื่อง ปัญหาที่ตามมาก็คือเราไม่รู้ว่าใครรู้ไง แล้วเราก็ไปหาอีกแต่ละคนน่ะซึ่งมันมีความรู้ไม่เหมือนกันเนื้อถูกพิมพ์ใช่ความเก่าได้ แต่ละคนก็อ้างเนื้อถูกพิมพ์ใช่ความเก่าได้ อ้างว่ามาตรฐานองค์กรมั่งองค์กรรับรองมั่งองค์กรมีมาตรฐานสากลมั่งอะไรแบบนี้อันนี้ผมจะพูดไปเรื่อยๆนะ ทีนี้เมื่อความจริงมันปรากฏเนี่ย ก็มีการคืนพระกันนะอันนี้แต่ผมยังไม่เห็นพระที่ท่าน ฟ้องร้องอะไรดำเนินคดีกันนะเพราะมันเป็นพระหลักล้านผมไม่เห็นนะผมบอกไม่ได้ว่าพระที่จริงๆแล้วตกลงที่มีปัญหากันนะมันแท้หรือมันปลอมนะ ดังนั้นเนี่ยจะมีคนเดียวนะ ที่สามารถ ตัดสินได้ว่าแท้หรือเท็จน่ะ คนนั้นต้องมีความรู้มีข้อเท็จจริง นะแล้วก็สามารถให้เป็นที่ยอมรับได้แต่อย่างผมเนี่ย ต่อให้ผมรู้หรืออะไรเงี้ยผมไม่ได้เป็นที่ยอมรับไง ดังนั้นเนี่ยการที่จะทำอะไรต่อจากนี้มันก็ลำบากแต่นอกจากว่าพอทุกคนเนี่ยเรียนรู้ได้เหมือนกันแล้ว เข้าใจได้เหมือนกันแล้วแล้วก็ยอมรับความจริง ที่ถูกต้องได้แล้วอ่ะนั่นแหละเราจะถึงมาเริ่มหนึ่งกันใหม่นะตอนนี้ยังไม่เริ่มหนึ่งไม่ได้เลยปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ เราเริ่มทำไมมันเริ่มยากปัญหาอยู่ที่ว่าความเชื่อมันเต็มพื้นที่ นะอย่างที่เกริ่นไปเมื่อตอนแรกอ่ะเฮ้ยผมโพสต์เรื่องนี้มา11ปีแล้วนะ ผมบอกเรื่องนี้มาเมื่อ13ปีที่แล้วนะเราไปดูไอ้คอมเมนต์ได้เลยมันจะเขียนวันที่ที่ ปีที่คอมเมนต์อยู่หรือว่าปีที่แสดงความรู้อยู่ อ่ะแล้วทำไมไม่มีใครรู้เพราะนั้นผมไม่รู้ไง นะ โดนด่ามาตลอดเนี่ยอะไรที่มันเป็นความเชื่อเนี่ยไอ้ความไม่รู้เนี่ยหรือว่ารู้ว่าตัวเองรู้แล้วเนี่ยน่าสงสารนะ น่าสงสารจริงๆคิดว่าตัวเองรู้แล้ว แต่ไม่รู้ว่าตัวเองอะไม่รู้ แล้วก็พยายามจะใช้ความรู้บนความไม่รู้นั้นน่ะ บนความเชื่อที่คิดว่ามันถูกต้องน่ะ เรียนรู้กันมาแบบนี้ตลอดเลยเนื้อถูกพิมพ์ใช่ความเก่าได้เนื้อถูกพิมพ์ใช่ความเก่าได้ no ไม่ใช่เลย คำตอบมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นเลยนะ มันไม่สามารถที่จะเรียนรู้ต่อยอดเพื่อจะหาอันเป็นข้อสรุป ปัญหาทีนี้ปัญหาที่ตามมานอกจากความไม่รู้แล้วไม่มีใครรู้เลยสมมตินะไม่มีใครรู้เลย ปัญหามันก็คือแล้วใครรู้อ่ะมันก็จะเกิดตัวกลางนะไอ้ตัวกลางขึ้นมานี่ก็ตั้งตนเป็นคนรู้ เอาความรู้ต่างๆที่ตัวเองเชื่ออันนี้เขาเรียกว่าความรู้บนความเชื่อนะเชื่อว่าตัวเองรู้ไอ้มันน่าจะเป็นอย่างนั้นมันน่าจะเป็นอย่างนี้ผมเชื่อว่าอย่างนั้นเชื่อว่าอย่างนี้ คิดว่าอย่างนั้นคิดว่าอย่างนั้นมาตั้ง เป็นองค์ความรู้ที่ตัวเองเชื่อขึ้นมาเพื่อให้คนอื่นนะเคารพในความรู้ที่ตัวเองเชื่อว่าถูกต้องนั้นนะ แล้วสุดท้ายเป็นไงสุดท้ายแล้วเนี่ย ปัญหามันเกิดอยู่ตรงนี้แหละเพราะตัวเองก็ไม่ได้รู้ไม่รู้ว่าความเชื่อที่ตัวเองตั้งขึ้นมาเนี่ยมันถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง แต่ทุกคนต้องเคารพ ความเชื่อของตนที่ตั้งมาไว้แบบนั้นที่องค์กรกำหนดไว้แบบนั้นนะว่าถูกต้อง ก็ต้องเคารพว่าถูกต้องต้องรับฟังเชื่อฟังคำตัดสินก็ดีหรือว่าคำตัดสินวินิจฉัยหรือคำรับรองหรือใบรับรองก็ดี นี่แหละคือปัญหาเห็นไหมปัญหามันเริ่มตั้งแต่จุดเริ่มต้นของเราแล้วก็คือความไม่รู้ แล้วเราก็ไม่รู้แล้วเราก็ไปเรียนรู้กับไอ้ความรู้บนความเชื่อของไอ้ตัวกลางเหล่านี้ และตัวกลางเหล่านี้ถามมันรู้จริงป่ะล่ะ มันไม่รู้จริงพอมันไม่รู้จริงปุ๊บมันเกิดอะไรขึ้นมันก็ไปกำหนดไอ้ความไม่รู้จริงของมันนะในการเป็นพิจารณา กำหนดความเชื่อต่างๆเชื่อว่าพิมพ์ เนื้อถูกพิมพ์ใช่ความเก่าได้รอยตัดตอกดีอันนั้นน่ะเป็นเรื่องของหลักในการพิจารณาความแท้เท็จ และเราก็หลงดูกันอยู่อย่างนั้นจมปักดักดานกันอยู่อย่างนั้นเราไม่ผิดหรอกนะ เพราะว่าเราก็เรียนรู้มาแบบนั้นอ่ะเขาเรียนรู้มานานแล้วไงเพราะมันผิดมาตั้งนานแล้วไง มันไม่ได้ถูกต้องมาตั้งนานเลยนะ มันผิดมาตั้งแต่มันเริ่มกำหนดให้มันเป็นมาตรฐานนั่นแหละ แล้วเราไม่รู้เพราะเราไม่เชื่อไอ้สิ่งที่มันผิดเราก็ไม่ยึดไอ้เนื้อถูกพิมพ์ใช่ความเก่าได้แบบนั้นนะแท้มันแท้ยังไง นะถ้าโรงงานทั้งนั้นเลย ดังนั้นเนี่ยไอ้สิ่งเหล่านั้นน่ะที่ผมบอกว่ามันไม่มีมาตรฐานนี่คือพูดถึงคนกำหนดนะไอ้นี่พูดมาถึงเซียนแล้วนะหนึ่งนอกจากไม่มีความรู้ ที่ถูกต้องกันแล้วไม่มันเป็นความเชื่อความเชื่อไม่เป็นความรู้ พอมันไม่ถูกต้องกันแล้วเนี่ยมันก็ไปกำหนดสิ่งนั้นให้มันเป็นความรู้ขึ้นมาอีกให้เป็นมาตรฐานในการพิจารณาตัดสิน ทีนี้เอายังไงดีอ่ะ มันก็ผิดไง คำตอบที่ชัดเจนมันไม่มีเพราะมันเป็นความเชื่อเชื่อว่าใช่สุดท้ายตัดสินออกมาว่าใช่รับรองว่าใช่ แล้วไงอ่ะ ก็ซื้อขายกันอะไรนั่นแหละคือปัญหา ทีนี้ไอ้คนตัดสินเนี่ยก็ย่ามใจคิดว่าสิ่งที่ตัวเองกำหนดเป็นมาตรฐานเนื้อถูกพิมพ์ใช่ความเก่าได้ มันก็ถูกต้องดีแล้วดีงามสวยงาม นี้พอมีคนเข้าไปถามว่าแล้วมันจะไปดูไงแต่ละองค์มันไม่เหมือนกันถ้ามันเหมือนกันเนี่ยมันไม่มีปัญหาหรอกนะเหมือนเหรียญบาทมันเหมือนกันไม่มีปัญหา นี่พระแต่ละองค์มันไม่เหมือนกันนะดี ความสูงความต่ำความหนาความบางมันก็ไม่เท่ากันแล้ว องค์พระก็บิดเบี้ยวมันเยไปโยมา สอบไปสอบมาบานล่างบานบนแล้วแต่เอียงไปค้างหมูค้างทูงว่าไป แล้วมันจะพิมพ์มันจะถูกได้ไงคุณไปเอาพิมพ์ถูกที่มันมุดพิมพ์ ใหญ่พิมพ์ที่หนึ่งมานั่งดูเลย ไม่มีเหมือนกันหรอก แต่ละองค์ไม่เหมือนแสดงว่าพิมพ์มันก็ไม่ถูกกันก็ไม่ถูกไง ถ้าเราตัดสินเอาองค์ใดองค์หนึ่งอ่ะ มาตั้งเป็นกำหนดเป็นมาตรฐานปุ๊บเนี่ยองค์ถัดมาองค์ที่สองเลยผิดพิมพ์ 100% ผิดพิมพ์ เพราะมันควบคุมการผลิตไม่ได้ผิดพิมพ์ ชัวร์ไม่เกตมั่งไม่อะไรมั่งจะชี้ให้ดูผิดได้ทั้งนั้นน่ะ เพราะขนมครกแต่ละฝามันก็ไม่เหมือนกันนะ ดังนั้นจะไปบอกว่าไอ้เนี่ยของอ้วนแท้มีองค์นั้นน่ะมีฝานั้นฝาเดียว นะเนื้อก็เหมือนกันขนมครกยังมีเนื้อไม่เหมือนกันเลยนะ สีสันก็ไม่เหมือนกันมวลสารก็ไม่เท่ากันแล้วมวลสารไหนมันถูกอ่ะ ก็ไม่มีแต่ละฝามันไม่มีถูกหรอก ถูกไหมแค่เราบอกไอ้มวลสารนี่มันเยอะไปน้อยไปแม่งก็บอกไม่พอแล้วแป้งน้อยไป กะทิน้อยไปใบผักไม่มี ไม่ บางไป คือหมายถึงว่ามันน้อยไปอ่ะ บางไปงวดไปหนาไปไหม้ไปสุกไม่พอหรืออะไรอย่างเงี้ยโอ้เยอะ เพราะอะไร ความแท้ของเท็จเนี่ยเหมือนกับขนมครกเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ความเป็นขนมครกที่มันเป็นแบบนั้นถึงมันไม่มีมาตรฐานน่ะ สมมตินะขนมครกมันไม่มีมาตรฐานคุณไปบอกว่าไอ้บางขนมครกก็ไม่บางขนาดนี้หรอกเงี้ยก็ไม่ถูกแล้ว ขนมครกมันก็เป็นอย่างนั้นนะมึงรู้ป่ะล่ะมึงรู้จักขนมครกดีพอป่ะล่ะ แล้วเราไปให้ไอ้คนที่ไม่รู้จักขนมครกดีพอในตัดสินขนมครก แหลกไม่ได้นะ แดกกันไม่ได้ ไม่รู้ฝาไหนมันกินได้ไม่ได้ไงเฮ้ยฝานี้กินไม่ได้กินไม่ได้กินไม่ได้ทำไมอ่ะ มันบางไป มันไม่มี ผักเห็นเปล่า มันมวลสารมันไม่ครบเห็นเปล่า กินได้ไหมไม่ได้ไม่ได้ไม่ดีไม่ดีไม่ได้ กลายเป็นแบบว่าของเสียหมดเลย แล้วฝาไหนดีอ่ะโอ้ยนี่ต้องอันนี้นี่โหของแม่งดีหมดนะ พิมพ์ผิดเพี้ยนพิมพ์อะไรแท้แท้อย่างนี้แท้ครับเป็นไปได้ครับมันมีลักษณะนี้ได้ครับเป็นไปได้ครับแล้วแท้ดูยังไงเป็นไปได้หรือไม่ได้เนี่ย มึงใช้อะไรดู ถ้าบอกเนื้อถูกพิมพ์ใช่มันไม่ใช่มึงจะเอาไหนมา มึงจะเอาฝาไหนมาเทียบกับฝานี้อ่ะ มันเทียบไม่ได้แล้วแสดงว่ามึงไม่รู้แล้วมึงพยายามสู่รู้แล้วเราก็เอาเหรอครับอย่างนี้ก็ใช่อย่างนี้ก็ได้ครับอ๋ออย่างนี้ก็ถูกแล้วครับเอาไปหามาใหม่มันก็ไม่มีอ่ะไม่มีฝาไหนถูกเหมือนกันหมด แล้วไงอ่ะแต่ว่าไม่ได้ครับไม่ได้ไปกี่ฝาแม่งก็ไม่ได้ มันเล่นของมันคนเดียวนะโอ้นี่8 ล้านครับ10 ล้านโอ้ยมึงจะหยิบฝาไหนมามันก็ขนมครกหมดหรอกแล้วก็เอามาชี้นี่เห็นไหมครับถูกต้องนะครับถูกต้อง เนื้อถูกพิมพ์ใช่ความเก่าได้เอากับฝาไหนอ่ะมึงเอาฝาอีกฝามาดูที่มึงตัดสินไปแล้วอ่ะ เหมือนกันไหม อ๋อมันเพี้ยนกันได้มันผิดนู่นแต่ทีของคนอื่นแม่งตีปลอมเลย ตลกแล้วตลกแล้ว แล้วพอถามว่าเอามาตรฐานเป็นยังไง ตอบไม่ได้ ตอนนี้มันเป็นอย่างนี้ไงขนมครกถ้ามึงรู้จักขนมครกมึงไม่ถามกูก็เพราะกูรู้จักขนมครกไงกูเลยถามมึงอ่ะ มึงก็ตอบไม่ได้มึงก็โอ้ยรู้จักทะเลแล้วมึงยังไม่ถามผมหรอกว่าทะเลเป็นไง เคยไปเชียงใหม่ไหมถ้าเคยเห็นเชียงใหม่แล้วไม่ต้องมาถามผมหรอกว่าเชียงใหม่เป็นยังไง มึงยืนอยู่ตรงไหนของทะเลอ่ะ มึงอยู่ตรงไหนของเชียงใหม่อ่ะมันกว้าง คำตอบมันไม่เคลียร์ ถามเรื่องสมเด็จแม่งตอบ101ยันเชียงใหม่แล้วถามว่าแล้วเชียงใหม่เป็นไง ก็ถ้าคุณเคยเห็นเชียงใหม่คุณยังไม่ถามผมอันนี้อาจารย์ปอ นามสกุลอนะเขาจะสอนนี้นะแล้วลูกศิษย์เขาได้รับอานิสงส์มา เวลาเราไปถามลูกศิษย์เขาเนี่ยอาจารย์ครับ พระแท้ดูยังไงครับสมเด็จแท้ๆดูยังไงคุณเคยไปทะเลป่ะ ถ้าคุณเคยเห็นทะเลคุณไม่ถามเลยคุณไม่ตั้งคำถามผมเลย โถกูรู้เลยอาจารย์มึงใครอ่ะ ให้คำตอบมึงอย่างเงี้ยกูรู้ว่าอาจารย์มึงใครเคยไปเชียงใหม่ป่ะ เคยไปทะเลป่ะเคยเห็นทะเลแล้วจะไม่ถามผมมึงยืนตรงไหนของทะเลแล้วทะเลแม่งกว้าง มึงยืนอยู่กลางเกาะหรือมึงอยู่หาดพัทยาหรือบางแสน หรือจะอยู่หัวหินนะมึงยืนอยู่ตรงไหน ตลกดี นั่นแหละเพราะฉะนั้นปัญหาเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่พระเห็นไหม มันอยู่ที่ไอ้ความรู้ของไอ้ตัวกลางอ่ะไอ้ตัวกลางตัวแสบนี่แหละไม่ใช่มันรู้นะมันไม่รู้มันก็ถึงตอบแบบนี้ไง เคยเห็นทะเลไหม เคยเห็นเชียงใหม่ไหม ป๋า ท่านหน้าหวานเด็กวัดปริวาสพรุ่งนี้มีงานประกวดผมไม่คิดจะส่งพระสมเด็จเลยครับตั้งแต่ มารู้วิธีการผลิตโอ้ยส่งอะไรก็ส่งไม่ได้นะพระอะไรก็ปลอมหมด เพราะอะไร ความรู้ไง ความรู้มันไม่มี ไม่ว่าจะเป็นพระเก่าพระโบราณน่ะ มัดรวมๆมาคุยกับผมได้นะผมพร้อมลุย ความรู้มันไม่มีแท้ดูไงอ่ะ เห็นไหมครับพิมพ์นะครับเห็นไหมครับนี่เป็นพิมพ์นู่นพิมพ์นี่เป็นนะ เป็นพิมพ์นี่นะครับมีนะครับเห็นแขนไหมครับมารวิชัยวางอยู่ตรงนี้นะครับแขนซ้ายอยู่นี้แขนขวาอยู่ตรงนี้เห็นเม็ดประสบไหมครับกูเห็นหมดนะมันแท้ไงอ่ะ ตกลงตรงนั้นแท้ไงอ่ะก็ดีไงคุณก็ต้องดูศิลปะ ศิลปะมันไปก๊อปมาสมมติเอาไปถอดเรซินมาไปถอดอะไรนะซิลิโคนมามันได้ไหมเหมือนไหมศิลปะ ได้ เฮ้ยอย่างน้อยเนื้อมันปลอมไม่ได้อ้าวแล้วมันจะรู้ได้ไงเนื้อมันปลอมไม่ได้ เนื้อก็ปลอมได้ ถูกไหมก็เอาเนื้อเก่าๆหรือทำให้มันเก่าพางเก่าก็ทำได้ เอากรรมวิธีเข้ามาเอา ทำให้มันเหมือนน่ะมันทำได้ ความเก่าไงความเก่ามันไม่ได้นะความเก่ามันพังได้ เนื้อมันทำได้นะเอาใกล้เคียงผสมสูตรอะไร ดูไม่ออกหรอกนะ ดูดินใต้ฐานก็ได้ดินใต้ฐานถือว่าใช้ได้นะถ้า ภาพพิมพ์เก่าถ้าท่านเอาดินใต้ฐานออก ถ้าแคะดินใต้ฐานออกหมดมันดูได้ป่ะล่ะ เอาก็ดูความหนาความหนาบางทีก็ทำได้ สุดท้ายดูอะไรก็ต้องดูกรรมวิธีในการผลิตนะทั้งหมดนะ อยู่ที่กระบวนการผลิตว่าเขาผลิตถูกต้องไหม เขามีสัดส่วนบังคับพิมพ์ที่ดีไหม เขามีการขึ้นรูปสัดส่วนบังคับพิมพ์มันถอดได้ไหมมันถอดได้ อ้าวแล้วไงแล้วมันจะดูไงก็ดูกระบวนการผลิตก็เหมือนกันน่ะอาจารย์พูดอย่างนี้มันก็เหมือนกันพระหล่อพระพุทธรูปเขาก็หล่อเหมือนกันเขาก็เรียนรู้มาเหมือนกันแต่ แล้วเขาขึ้นหุ่นไง อ้าวขึ้นหุ่นปัจจุบันนี้มันก็ขึ้นแบบนี้แหละก็ใช้ขายเทียนขายที่อะไรนั่นแหละมันต่างแล้วนะมันต่างกันแล้ว กรรมวิธีผลิตนะมันไม่ใช่ว่ามาเทหยอดแล้วมันก็เทหยอดเหมือนกันมันก็จบ มันขึ้นหุ่นยังไงหุ่นดั้งเดิมเขาขึ้นยังไง มันไปอยู่ตรงความลับมันก็ดันไปอยู่ตรงหุ่นแล้วทีเนี้ย หุ่นก็จะกลายเป็น หุ่นพระจะกลายเป็น สิ่งที่เราสามารถเรียนรู้ได้ตรงนั้น ตอนนี้พอผลิตพระมาเนี่ยเราก็ดูแล้วกรรมวิธีนี้ใหม่ไหมมีตะเข็บไหมเป็นเนื้อพางไว้ไหมดินถึงยุคไหม ในดินมีอะไรเรื่องราวเล่าให้เราฟังได้ไหม ความหนา อะไรอย่างเงี้ยมันบอกเราได้ตั้งเยอะ นะแต่ไอเนื้อถูกพิมพ์ใช่ความเก่าได้เนี่ยไม่มีทางนะไม่มีทางบอกได้ หลงทางทุกวันนี้ก็หลงทาง นะ